สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam fahproud นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาตามสัญญาแล้วนะคะหลังจากที่บูดเบี้ยวกันมานาน เรานะคะจะมาแชร์การเขียนนิยายนะคะ เป็นความรู้นะคะ ทุกคนซึ่งเอาตรงๆเราก็ไม่ใช่นักเขียนนะคะ มืออาชีพใดๆนะคะ ก็ยัง feel บอกว่ามือสมัครเล่นอยู่นะคะ คือยังไม่ได้แบบว่ามีคนกดอ่านกดซื้อนะคะ ทุกคนแต่ว่า เอาความรู้นะคะมาแบ่งปันให้กับคนที่แบบว่ายังเป็น beginner เหมือนกัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ trick นะคะ การเขียนนิยายนะคะ ให้มันแบบว่าสนุกกันนะคะทุกคน ซึ่งนิยายนะคะที่เราจะมายกตัวอย่างนะคะ จะมีของคุณสแตมเบอรี่นักเขียนในตำนานที่เราเชื่อว่าหลายคนคงจะเคยผ่านท่านมาแล้ว นะคะ ทุกคนซึ่งเล่มเนี้ยทำไมเอามาขิง เพราะว่ามีลายเซ็นจ้า เออ แล้วก็เล่มนี้นะคะ เป็นนิยายเล่มแรกที่ได้อ่านเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ของแจ่มใสนะ เป็นของสำนักพิมพ์คามอนนะคะ ทุกคน ชื่อว่า Miss Andy Mail นะคะ ซึ่งในสองเรื่องนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็ไปฟังกันพร้อมกันเลย เย้ ไม่มีตัดนะคะ ไม่มีสคริปต์ด้วย คิดเลยออกพูดเลย คือการเขียนนิยายนะคะ ให้สนุกเนี่ยก็ อย่างที่ทุกคนบอกว่ารู้กันนะคะ ก็คือความสนุกของนิยายเนี่ยมันมีอะไรที่แบบจะเล่นกับมันได้บ้างนะคะ พวกสัมผัสทั้ง 5 ต่างๆนะคะรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ การบรรยายที่ทำให้แบบว่าถึงพริกถึงขิงนะคะ ทุกคนที่ทำให้เรารู้สึกอินเข้าไปอีก แต่ทั้งนี้นะคะ การที่บรรยายเนี่ยมันก็แล้วแต่จริตของตัวผู้เขียนนะคะ ว่าจะเอาละเอียดขนาดไหนนะคะ ซึ่ง คืออันเนี้ยก็คือไปลุ้นเอาเลยนะคะ ไปลุ้นเอาเลยว่าแบบว่า taste นักอ่านจะเป็นแบบไหนจะติดใจเขาไหมนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบคือโดยส่วนตัวตัวเราเนี่ยเคยแชร์กับตัวเพื่อนนะคะ ว่าเนี่ยเวลาอ่านนิยายชอบแบบไหนเพื่อนของเราเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ติดเลย ถ้ามันจะยาวจะบรรยายยังไงก็ได้เขารู้สึกว่ามันดีมากเวลาที่แบบว่าตัวผู้เขียนเนี่ยบรรยายมันทำให้แบบเข้าถึงตัวสิ่งที่ผู้เขียนกำลังจะสื่อได้มากขึ้น แบบละเอียดยิบ แต่อย่างเราอะเรารู้สึกว่าละเอียดเป็นบางจุดก็พอเรารู้สึกว่าไม่ชอบการละเอียดที่มันเยินเยอะเกินไปสำหรับเรา เราก็จะอ่านว่าเออชอบ feel แบบวัยรุ่นแบบนี้นะคะ คือละเอียดนะ แต่ว่าไม่ละเอียดเท่าแบบแฟนตาซีพีเรียดอะไรแบบนั้นนะคะ ทุกคนแบบนี้ก็จะ feel แบบเออ เข้าใจได้นะคะ คืออ่านง่ายเข้าใจง่ายนะทุกคนกระชับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบเขียนส่งๆเข้าใจปะคือมันจะมีประเภทหนึ่งที่แบบเออเราเคยทำนะ คือมันไม่ใช่บรรยายแล้วมันเหมือนแค่บอกก็เฉยๆว่าคือแบบ A เดินไปหา A A เดินไปหา B B พูดกับ C อะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าเพิ่มความละเอียดเข้าไปสักนิดนึงนะคะทุกคนถ้าทุกคนรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันนิยายเรามันจืดเกินไปหรือเปล่านะคะ ลองฝึกบรรยายดูนะคะ ลองมันอาจจะเป็นฉากธรรมดามากๆ คืออย่างสมมติเนี่ยสมมติเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ในนิยายนะว่านางเอกเนี่ยกำลังบอกว่านั่งนะคะ คุยกับมือถืออยู่และอธิบายถึงการเขียนนิยายยังไงให้สนุกนะคะ ก็อาจจะเพิ่มกิมมิคอย่างถ้าเราบรรยายนะคะ ก็เป็น feel แบบว่าฟ้าพราวสาวน้อยที่มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียน เธอรักสีชมพูเป็นชีวิตจิตใจและความเพ้อฝันของตามวัยของเด็กสาว เธอนั่งยิ้มแป้นแล้นมองหน้ามือถือด้วยความอารมณ์ อย่างอารมณ์ดี และเธอก็เริ่มนึกถึงข้อมูลต่างๆ ที่เธอกำลังจะพูดถึงแฟนคลับของเธอ ที่ก็กำลังเฝ้ารอให้เธอนั้นอธิบายทีละ step อย่าง professional เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีความแบบ วืบเข้าไปอ่ะฉันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่งการบรรยายเนี่ยมันก็จะเจาะลึกเข้าไปอีกก็คือรูปกลิ่นเสียงทุกคนอาจจะแบบรูปนะคะ รูปลักษณะของคนนั้นๆ หรือสถานที่หรือสถานการณ์ whatever นะคะทุกคน กลิ่นเสียงอะไรแบบนี้เสียงแบบไหนซึ่งทุกคนสามารถไปเรียนรู้เอาได้นะคะ คือเราเห็นว่ามีคำศัพท์ที่เขาบอกว่าทำขายแล้วก็แบบฟรีอยู่นะคะ ว่าเนี่ยเราสามารถใช้คำที่มันแบบว่าความหมายเดียวกันคล้ายคลึงกันใช้แทนกันได้ แต่มันจะเพิ่มความสละสลวยได้นะทุกคนก็ไปดูนะมีคนรวมคำศัพท์เอาไว้อยู่ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆคือเราก็มีจดบ้างนะคะ ทุกคน save ไว้ดูบ้างนะ แต่ ก็พยายามบอกว่า เอาตามจริตเราเนาะไม่เอาให้มันฝืนเกินไปนะคะจะได้แบบ enjoy กับการเขียนนะคะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องการดำเนินเรื่องค่ะทุกคน ซึ่งแล้วแต่ทุกคนเลยทุกคนชอบสไตล์ไหน มันมีหลาย feel มาก อันนี้ feel แบบจบในตอนนะทุกคนจบในตอนนะคะ ทุกคนอ่ะอันนี้อย่างเงี้ยจบในตอน ก็จะอาจจะเป็นแบบว่าไม่ยากมากนะคะทุกคน แล้วจะแบบละเอียดจะยาวจะอะไรแค่ไหนนะคะ แล้วแต่คุณเลย แต่ถ้าเป็นแบบยาวนะคะ ก็มีหลายแบบเช่นกันนะคะ ทุกคนมันจะมีแบ่งเป็น episode ต่างๆ คือมันจะมี feel แบบว่าตอนเดียวจบ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนึกถึงการ์ตูนชินจังนะคะ เป็นชินจังอะไรแบบนี้คืออาจจะมีความต่อเนื่องเล็กๆนะคะ แต่สามารถดูจบในตอนได้แบบสนุกขำๆนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบเรื่องสั้นนะคะ ตอนต่อตอนเล่มต่อเล่มนะคะ แล้วก็เป็นเล่มต่อไป ก็เป็นเรื่องนี้อยู่ตัวละครเดิมอยู่ แต่ว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ทุกคนซึ่งสามารถอ่านข้ามได้ แล้วก็มีอีก feel หนึ่งนะคะทุกคนนึกไม่ออก Harry Potter Harry Potter นี่เรารู้สึกว่า มันอ่านข้ามก็ได้แหละนะ แต่ว่ามันก็จะไม่สนุกเท่าไหร่ มันก็จะเป็น feel แบบค้างคาติดค้างเอ๊ะโอ้ยยังไงนะไอตัวละครนี้มายังไง ประวัติเนี่ยเป็นยังไง คือมันจะสนุกมากถ้าอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเล่ม1 2 3 4 5นะทุกคนอะเห็นไหมสไตล์มันต่างกันมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยากหัดเขียนจริงๆ ไม่ได้อยากแบบรู้สึกว่าเอ้ย เล่มเดียวมันยาวเกินไปนะลองทำเป็นนิยายสั้นก็ได้นะคะแบบตอนเดียวจบ3ตอนจบอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วก็แบบอาจจะเขียนเป็นแบบรวมเรื่องสั้นความรักหวานแหววของยายเพ้อฝันอะไรแบบนี้ทุกคนอะแล้วแต่ทุกคนนะคะ และส่วนที่ทำให้สนุกนะคะทุกคนของนวนิยายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ คำพูดอันนี้อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วแต่คนชอบว่าแบบชอบแบบไหนแต่มันจะดีมากๆถ้ามันสอดคล้องกับตัวเนื้อเรื่องเวลาของเรื่องนะทุกคน สมมุติว่าถ้าเราอันนี้เราเคยลองเขียนพีเรียดแต่ก็เป็นพีเรียด feel แฟนตาซีใช่ไหม แต่เราอ่ะยังเป็นคนที่ใช้คำที่แบบเก่าๆไม่เก่งคือเราไม่ได้เสพพีเรียดแบบคือเสพแต่ไม่ได้เสพแบบจริงจังไม่ได้จำ detail นะทุกคนคือแบบคือเขียนเอา feel เพราะงั้นใครอยากเขียนพีเรียดนะคะแล้วไม่ได้มีความรู้พีเรียดอะไรเท่าไหร่ research ซะทุกคนเพราะว่าคำพูดมีผลกับนักอ่านจริงๆมีนักอ่านมาคอมเมนต์กับเราเหมือนกันว่าเนี่ยแต่คำพูดอะมันยังแบบ เขาไม่ถึงอะมันยังแบบยังไม่อดีตเท่าไหร่มันยังมีความแบบเหมือนคำพูดปัจจุบันติดทันสมัยอยู่เลยแล้วก็เลยเข้าใจ เราเลยแบบรู้สึกว่าเขียนพีเรียดนี่มันไม่ง่ายเลยขออนุญาตนะคะน้ำลายกระเด็น แล้วก็นะคะอย่างอันเนี้ยคือเราอาจจะเข้าถึงได้กับนิยายประมาณเนี้ยเพราะว่ามันเป็น รักวัยรุ่น คำอย่างที่เราบอกคำศัพท์มันจะไม่ได้อ่านง่ายนะถูกมันจะไม่ได้อ่านยากนะคะแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบ รูปแบบการแบบแบบเนี้ยอย่างนี้เป็นแชทนะคะคือมันจะอ่านเพลินมากๆนะทุกคนแล้วก็ อาจจะมีอีโมจินิดหน่อยอ่านแล้วมันจะมีความแบบสนุกนะเหมือนดูคนแชทกันเหมือนอ่านเรื่องชาวบ้านอยู่แบบไม่เครียดอะมันไม่ได้เหมือนกับแบบว่าต้องตั้งใจอ่านมากต้องตั้งจิตเพ่งมั่นมากว่าแบบอันนี้แปลว่าอะไรคือจริงๆนะฉันเคยอ่านนิยายพีเรียดเรื่องนึงซึ่งมันดีมากๆนะคะทุกคนแต่บางทีอะฉันถึงก็ต้อง search เลยว่าเอ๊ะอันนี้มันหมายความว่ายังไงนะอะไรแบบนี้หรือต้องมาแบบนั่งนึกสักพักหนึ่งว่าแบบ เอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม นี่คือส่วนที่ทำให้นิยายนะคะมันสนุกนะคะทุกคน ที่เราแบบพอจะนึกออกได้นะคะมุกตลกก็มีผลนะคะถ้าทุกคนแบบเขียนแนวมุกตลกแล้วไม่ได้คือไม่ต้องเขียนแนวตลกก็ได้แต่อาจจะมองว่า รู้สึกว่านิยายเรามันจืดเกินไปแล้วมันอาจจะดูจริงจังไปหรือเปล่านะคะกลัวเรื่องมันจะจืดนะคะหรือแบบเขียนแนวสยองขวัญแต่ เริ่มจะเบื่อแล้วยิงมุกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีประโยชน์นะคะทุกคน อีกเรื่องนึงนะคะอันนี้จะเป็นปัจจัยภายนอกและไม่ได้เป็นเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องแล้วนะคะอันนี้ก็หรือการเขียนแหละอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพประกอบนะคะซึ่ง เอาตรงๆนะฉันเป็นคนที่ถ้ามีตังค์ นะเวลาเขียนนิยายฉันอยากจะแปะรูปทุกรูปนะคะที่แบบประกอบเอาไว้เลยคือมันจะเป็นความรู้สึก อ่านแล้วมันอินคือแล้วแต่คนบางคนเขาไม่ชอบนะเว้ยคือบางคนเขาชอบปกแบบมินิมอลมินิใจนะคะแล้วแบบข้างในมีแต่เนื้อหาไม่มีรูปเลยก็มีแต่อย่างเราเป็นคนที่ชอบจินตนาการเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่า พอมีรูปแล้วมันตะมุตะมิขึ้นอ่านแล้วมันอินขึ้นนะทุกคน เเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างเป็นของแจ่มใสนะคะเขาจะมีรูปแบบนี้เลยเป็นกระดาษมันนะคะใครมีงบจัดไปเลยนะคะทุกคน เนี่ยชอบอ่านมากอันนี้ก็จะมีจีบิมีตัวจีบิแบบนี้ด้วย แล้วเนี่ยก็จะมีรูปนะคะเล็กๆกุ๊กกิ๊กกปิ๊กนะคะตรงหัวมุมกระดาษแล้วแต่ทุกคนจะไปใส่เลยคือมันทำให้คนอ่านอินและเนื้อหาน่าสนใจมากขึ้นนะคะทั้งนี้นะคะแล้วแต่เลยว่าจะแบบว่าเจาะกลุ่มลูกค้าแบบไหนอันนี้จะเป็น feel แบบ generation ที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะเขาก็จะชอบวัยรุ่นเด็กๆ feel ถ้าแบบว่าแต่ก็จะว่าตามวัยก็ใช่อันนี้อาจจะหมายถึงคนส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าถามว่าคน gen ฉันเนี่ยยังมีคนชอบแบบไม่มีรูปไหมก็มีนะคะทุกคน นี่ อันนี้ไม่ใช่ anti mail คือแบบดูสีสิเก่ามากคือฉันตามหานักเขียนมิเรียมไม่เจอแล้วนะคะเขามีเพจไหมคะคือ อันนี้ก็จะเป็นยุคเก่ากว่าหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ขาวดำ มีฝุ่นนิดหน่อยยังไม่ได้เช็ดเลย นี่แล้วก็จะมีแบบนี้ นี่เรื่องนี้ก็สนุกนะคะขำๆ นี่นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริคนะคะซึ่งเรามองว่าหลายๆคนนะอาจจะแบบรู้อยู่แล้ว แต่แบบ เผื่อนึกไม่ออกนะคะทุกคน อีกส่วนสำคัญนะคะก็คือการเขียนให้สนุกเนี่ยก็คืออาจจะแบบสอดแทรกสาระเข้าไปอันนี้แล้วแต่คนเลยถ้าทุกคนรู้สึกว่าอยากจะให้ตัวนิยายมัน make sense ก็อาจจะแบบแอบเขียนคำบรรยายคำประกอบของความหมายหรืออะไรสักอย่างนะคะที่อยากให้ตัวผู้อ่านเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็แบบใส่นิดหน่อยเป็นแบบเครื่องหมายดอกจันว่าคำนี้แปลว่าอะไรหรือแบบอธิบายเหตุผลหรือว่าเป็นแบบวงเล็บอะไรแบบนี้หรือจะอาจจะเป็นเล่าในมุมมองตัวละครหนึ่งก็ได้ที่แบบมาบรรยายว่าสิ่งที่พระเอกนางเอกพูดเนี่ยมันกำลังหมายถึงอะไรเป็นวัฒนธรรมแบบไหนนะคะแล้วแต่เลยอันนี้จะดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแบบว่าพูดถึงว่าเฮ้ยทำยังไงนะคะให้นิยายมันสนุกนะคะทุกคนเราใช้ทริคอะไรก็แค่นี้เลยแต่ถามว่ามันสนุกยังสนุกทุกเรื่องไหมก็ อาจจะไม่ นะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะที่อยากจะเขียนนิยายนะคะทุกคนเย้ <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะก็รอติดตามบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ